กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวอีสานเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงกันทุกคนนะครับ มื้อนี้มาหาไต่เหยื่อครับผม ไต่เหยื่อไปใส่เบ็ดครับผม แมงลิ้นหมาครับผม หาแมงลิ้นหมากันครับผม หาเก็บแมงลิ้นหมาหิมคลองนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็เอาเบ็ด10กว่าหลังนะครับผมไปลองใส่เบิ่งครับคืนนี้ครับผม หาย่างเลาะไต่เหยื่อกันนะครับบาด เพียบหม่องใส่เบ็ดครับบาดครับ อ่ะ ย่าง ย่างครับ ย่าง หกแน่นอนพี่น้อง จักหน่อยยามมื้อคืนครับผม นี่นะครับ สภาพบ่อ มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิตีปลาให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าคืนนี้ปักเบ็ดลองเบิ่งก่อนครับ ตัวทากบ้านเฮานะครับผม ตัวทากแมงลิ้นหมาครับ ไต่เอามาหั่น ชึบ ย่าง ย่าง หาปล่องกันครับพี่น้อง โอ้ เป็นแปนเลยครับผม ฮะ ไม้เด็ดเลยนี่ เป็นแปนเลยนี่ แค่โดนมาน้ำท่วมนะครับผม แต่กี้แต่ก่อนบ่เคยมีนะครับผม ย่าง ย่างครับผม เหลืออีก มาครับ ยามเบ็ดครับ หลังที่สามแล้วครับ หลังนี้ถืกนะครับพี่น้อง
เสียบเบ็ด โอ้ โถ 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 กินแห้งเถอะ
ปลาค่อไซส์กำลังงามนะครับ
โอ้ ฟังเสียงดิ้นนะ
เฮ้ย นี่นะครับผม ไซส์ปลาค่อครับผม กำลังงามครับ นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ คืนนี้ครับ ติดตามต่อไปครับผม ยามเบ็ดกันครับ บัด ไล่มา หลังที่สี่ หลังที่สี่ครับ หล่อนครับผมน้ำเหยื่อบานครับผม อ่ะห้องหลังนี่ครับพี่น้อง หลังเมื่อกี้หล่อน หลังนี้เป็นแนวใดครับมีอาการบ่
ถึกแล้วครับนี่
ถือกบ่
ตัวใหญ่แล้วนี่
อ่ะกระช่าง แนวตักครับ ตอน
มันเกี่ยวปลาง่ายอยู่ ดูสภาพคันเบ็ดรู้เลยครับใหญ่ครับ
ปลาโลมาบ่
โอ้ยฉลาม
<laughs>
ดูดินเนี่ย
ฮะ
นี่มันขุ่นเลยเห็นไหม
โอ้ยปลาซิวหน่อยวะ ปลาซิวอ้าว เบิ่งครับพี่น้องเอาแนวตักก่อน
โอ้โหไซโลครับนะ
จักใส่หลอกใส่โดตัวพี่น้องตัวท่านผู้ชมละเจ้า
ยางมาดิ ยางมายามเนี่ยเป็นโล่นี่ โอ้โห
โอ้ใส่งามครับพี่น้อง ไงความละวายอีดีครับพี่น้อง อี นี่ครับผม ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่
โอ้ยตีเงี้ยปลอมเนี่ย้ซ้ำนี่บ่ธรรมดาได้เนี่ย
โอ เอ้ ย ใส่ใหญ่อีหลีอยู่ครับผม แต้มสองมาแล้วครับแต้มสอง อ่ะ ยาง ยางครับพี่น้องยางยาง หลังต่อไปครับ
เม็ดปูนให้ค่ะ
ทางนู้นครับมีย่างบ่หลังนี้
ไม่เคยย่างนะเนี่ย ไม่เห็นอย่างไร
หล่อนบ่
ร้อน
หล่อนครับหลังนี้เดี๋ยวตามเงียกันนะครับ อ่ะ หลังต่อไปใส่ทีกันนะครับช่วงนี้
ไม่ร้อน
มาหล่อนนั่นวะ ใช่
เห็นเขาอยู่
ปลาสโนนี่ครับผม
นี่
เอาสโนมีอาการบ่
ร้อน
มาหล่อน
นี่ใส่อยู่
อ่ะ หลังนี้ติดครับผม
โอ้ยเสียโอ้เป็นลูก
เป็นโล่ว่าสันครับอ่ะแนวตัก น้ำคุ้นเลยครับพี่น้อง ตักก่อนตักก่อน รุดบ่ครับเมื่อพี่น้องรุ่นครับ รุดบ่ <laughs> โอ้โหโตขาวเลยครับพี่น้องคุณนะใหญ่ครับใหญ่ครับ นี่ครับผมเนื้อเด็ดครับแมงลินหมาครับตัวท่าครับผม
โอ้ยโลเป็นโลครับไซส์นี้ครับ
โล่แท้ครับผม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ที่เด็ดเลยครับ
ปลาเขางามขนาดนั้น
อืม
เอายังไงสิปลดได้นี่
สวยๆเดี๋ยวปลดปลากันก่อนครับ
โอ้ปลาคอตัวนั้นงาม
นี่ครับพี่น้อง ยามเบ็ดรอบแรกครับผม ปลาคอ3โตครับ ใส่ใหญ่เลยครับผม เป็นโล่เลยครับผม
แต่ว่าบ่แน่นอนเนาะ
ใส่ใหญ่ใส่งามครับผม บิ๊กเลยนะครับผม รอบแรกนะครับผมเบ็ด11หลังครับผม ไหนมาอีกครับตัวหนึ่งเมื่อกี้ครับนั่งไปเสียบเนี่ยครับเพื่อน แต้มที่4มาแล้วครับย่างไปเสียบเนี่ยมาเมื่อกี้ครับ
เป็นเล็กด้วย อ๋อ
ปลดเนี่ย สวัสดียามมื้อเช้าครับนานาสวัสดีครับ เมื่อคืนครับหมองนอนผมเมื่อคืนครับผม นี่ หมองนอนครับ ตื่นเช้ามาบรรยากาศกำลังดีครับ สิไปนำเก็บเบ็ดนะครับนำกูเบ็ดมั้งครับ ลองดูว่าเช้านี้สิมีผลงานจักโตครับ ฝากติดตามนำเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องตอนนี้กูเบ็ดมาฮอดหลังที่3แล้วนะครับผม ฮอดหลังที่3แล้วแต่ว่าหลังที่3นี่ มีอาการเอ็นเข้าป่านะครับที่ลงไปเบิ่งกันครับผม ว่ามีหยังบ่นะครับ เป็นเอียงเข้าป่าอยู่นะครับ โอ้ บ่มีหยังครับหลังนี้ครับ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับ เอาหลังนี้ สร้างย่างไปเบิ่งพี่น้องสุดยอดเลยสุดยอดเลยนำ
ขาดข้าปากเลย
เอียนครับพี่น้อง เฮ้ย ที่เด็ด โลอยู่ว่ะตัวนี้
โลเนี่ย
อุ้ยมึงที่ละพี่น้องเอ้ย นะครับผม เฮ้ยเอียน เฮ้ยไงครับตัวนี้ ที่เด็ดเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยฮ่า กับแก้มครับกับแก้ม
เลือดออก
โอ้พี่น้องปลาไหลตัวเมื่อกี้ขาดหลังนี่แต่ไปตายอยู่หลังพุ่นครับผม
<laughs>
สุดยอดเลยครับ ใครอยู่มันยังไปตายอยู่ขั้นเบ็ดครับผม
เออ
<laughs> เฮ้ยหันหลังนี่ขาดแต่ว่าไปตายอยู่หลังมาหัน สุดยอดเลยครับ
เบ็ดยังคาปากอยู่เนาะว่า หลังนี่คือเบ็ดคือบ่ขาดวะ
ใครอยู่มันยังขาดละเบ็ด
ไปตายซื่อเบ็ด
ตายอยู่ ตายซื้อเบ็ด ขาดจากนี่ ไป จะไปหู้มันบ่จักเลย
เออ
จะไปเข้าหู้
กลับไปฮู้ว่าจังได๋ ไปบ่ฮอด
เป็นยังไงจะเป็นยังไง ฮะ มีดิมทิมเลยบ่ อ่ะเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องอันนี้ตาก่อนครับผม
มีดนี่นะ
เออ โอ้ยุ่งครับพี่น้องปลายเปียกว่าสั่นสร้างยาวาครับผม เด้อครับเด้อ
มันรุดหรอบ่
เอาสร้างวาเนี่ย
เบ็ดกันแกงปลานี่ดึงเบ็ดเป็นจมน้ำดิ
เบิ่งครับเบิ่งครับ มึงโตครับสร้างยา อย่าปล่อยปลาเด้อสร้าง ใส่โลบอ
ใส่หน่อยก็มันขึ้นนิดเดียว
แน่หูอีกครับผม
คูมัน
คูมันว่าสั่น ยกขึ้นโซ่พี่น้องเข้ามองดูครับ หลังเกือบสุดท้ายนะครับโอ้เนี่ยครับพี่น้อง คอใส่งามเลยครับ นี่ครับผมเหยื่อที่เด็ดเหยื่อแมงลิ้นหมาเฮาครับผม หลังสุดท้ายครับ
อยู่การครับปลายเปียก
ไปเปียกว่าท่าน
แต่ว่าที่อยู่
<laughs>
น้ำหก
เย็นอยู่บ่
เย็นหมดนะ
หมบว่าท่านครับ ฮะ รุดบ่
อยู่
ไปยังอ่ะ
เอาหน่อย
โอ้ยบ่คอหน่อยยังดึงไปเปียก
โอ้ยเบิ่งขั้นเบ็ดเนี่ย
<laughs>
ขั้นเบ็ดอ่อนตัวนี้
นี่ครับปลาคอได้อีกแต้มครับผมมาหน่อยละ ใส่กำลังปนกำลัง หยังไปสั่นนะครับผม
ท่อนฟอกท่อนฟอก
ต้มแกงได้ครับป่นได้ครับผม
นิ่นดีเทียน
เช้านี้ผลงานกับ3ตัวแล้วบังครับผมเมื่อคืน4ครับผม
เบ็ดจักหลัง
11หลังครับผมยามรอบเดียวครับ <laughs> นอนครับใส่ไต่เหยื่อยามคืนใส่ครับผม นี่ครับผม ขยันเฮ็ดมาหาทำมาหากินบ่ตายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสเฮาก็หากินได้วิชาความรู้ติดตัวเฮามาแต่น้อยครับเฮาเด็กน้อยบ้านนอกครับผม เข้าตลาดให้เสียเงินครับผม
อย่าไปเด้อนั่นอย่าเข้าเด้อ
ไปครับ <laughs> จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ YouTube Tingly Fin นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนำเลยนะครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจให้ผมกันนำนะครับผมก็เป็นแค่ช่องน้อยๆช่องหนึ่งนะครับผม มาขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับผม อ่ะ ย่างกลับไปหม่องพักเฮาครับผม ไปเบิ่ง ปลาคังครับพี่น้อง ใส่ปลางามๆครับ กำลังเผาเลยครับนี่ครับผม นี่นะครับผมปลาไหลพี่น้อง ติดเบ็ดครับผม ครั้งพี่น้อง